วันนี้เราจะมาในการ กินขนมกันนะคะ ขนมนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เราลองแกะกันดูนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราชิมกันก่อน อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าแบบว่าผสมกับนมแล้วมันจะอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าแบบว่า เราจะกินอันนี้ ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือจะเอานมอันไหนก็ได้มาผสมกับขนมอันนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองหาซื้อดูนะคะ อร่อยกว่าขนมอันอื่นอีกนะคะ ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อขนมอันนี้ด้วยนะคะ กับนมช็อกโกแลต หรือนมจืด หรือนมอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างนะคะ บ๊ายบาย